เห็นแม่ไป เห็นแม่ไป มาเลย
ส่องสกาวบนฟ้านภาเด็ก ยามค่ำเย็นสอดแสงสว่างไสว ส่งเสียงเพลงมอบความสุขไปทั่วไทย ขอพลังแรงใจจากแฟนๆ หมอลำเสียงวิหคร่วมกับผลิตภัณฑ์เซโลเล็กลดบวกแก้ตกค้างล้างตับขับสารพิษ พาแฟนๆมาพบกับ ศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหค
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนเลี้ยงอีหอ อีสาน นำโขงชีโขงบุญคุณข้าวเหนียวฮีทองโบราณโอบกอดหัวใจอีสาน ไม่ ลืม ใบพันธุ์ไทยนากินน้ำห้อยควายเจ้าดังเสมอ บาดแผลความจำที่เจอแปรรูปมาเป็นพลัง ที่คอยอยู่ ซอเธอจงเจอก็จะเจอความน้ำเงินและทองจำใจได้คะแนนเต็มร้อย ใน ค่า อดทน ความจำมา และความพ่ายแพ้ น้องได้แพ้ก็ต้องขอ หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนมาก้าวพ้นทางเดินกันดา ละน้อง อายบอกฮักกันแล้วรอความเป็นอีสานได้บอก กินปลาแดกได้ห้องบ่นอฟังลำเป็นอน้องเป็นนา ชีวิตเปื้อนฝนต้นทุนมาลายหัวใจสะอาด หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา แพรวธิดาหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกราบสวัสดีค่ะ ก็เพราะความจนมา ยา ให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน มาลืมให้เกียรติความจนมาก้าวพ้นทางเดินดา มาลืมให้เกียรติความจนยังว่าเราเงิน มาจากไทยบ้าน เดียวกัน
แพรวธิดานามนี้ให้โดดเด่น ขอให้เป็นดวงดาวบนเวหา สิบนิ้วกราบขอบพระคุณความเมตตา ขอเป็นดาวจรัสฟ้ากลางใจแฟน
ขอเสียงปรบมือให้แพ้วหน่อยค่ะ ห่อนบ่แม่ ทั้งนี้ยางตายออกเลย ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดาลูกสาวชาวนา อำเภอช ขอเสียงพี่น้องเที่ยวปูชัยวันนะคะ ลูกกันฟ้าน้ำกันนะคะเด้อ เสียงลมพัดผ่านอยู่ข้างชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน คนเป่า ดังดังนกได้คอนบินล่อนเลยมา ยังคิดหอดมาอยากขึ้นเห็นทานหัวใจไอ้ลา ยังคิดหอดมาเพลงหัวใจบอกว่ายัง จะขอสานต่อความฝันที่เคยตั้งไว้ เดียวได้หายใจเพียงให้ลูกแล้วที่ได้ มาอยู่เสียงวิหก หัวหน้านกแก้วมาส่งชายหา บ้านหลังนี้นะ ลืมบ่ลืมบุญคุณล้นเหลือคันแฟนเกิดประคองหัวซอยคันแฟนเกิดประคองหัวซอยคงสิบ่ดังหอ ดังหอดหมอลำน้อยก็สึกแล้วก็ได้แปลไว้แฟนซอยขัดเก้าหักบ่มีวันเศร้าอย่าเสลือนะ เป็นสะพานให้ลูกให้ตามกับลำมันกันแฟนจากแรงพี่น้องอย่ามาให้ซอยเด้อ อย่าให้เธออยู่คนเดียวคนทางเที่ยวทางใจสิกับแฟนบ่เมาบ่นาน ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าแย่แย่เด้อให้ลูก ทำตาวอน ที่รักชอบเพียงเกินมา แม่ทางสีสุนทรอยู่ข้างน้ำมองกับหลวงพ่อน้องอยากแสดงให้คนอ่อนสอนอยู่เมืองอุดรหอบ่ช่วย ดีดีได้ให้ดีกำดีกำดีดีได้ให้ดีกำดีกำใส่ละละดังดา ดังดาบัดยามลองหมอลำทุกเพลงกำให้แฟนลงมาตีดไปสะกิดหัวใจก็ส่งเสียงลำลองเสียงกองห่างสาวที่ดาปอนแอนเสียงกองห่างสาวที่ดาปอนแอนแฟนแฟนหัวหน้าเลือกองหัวเมียงหัก สินพาเรียนต่อห่วงหาฝากตัวแพรวธิดา ไว้เด้อเด้อ แฟนแฟน เอาสนองจะได้หน้าเวทีนะคะ แฟนพี่บิว ขอบคุณค่ะ ส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ค่ะ หยาดน้ำตาที่เอราวัณจากฝ่ายประกาศกำนันแพ้ค่ะ ฝากติดตามทางช่อง YouTube จากค่ายเพลงเป็นหนึ่งด้วยนะคะ มาหอดมาเอาแต่ ว่าเจ้าสัญญาได้ว่าจากับเราวันนั้นลาหน้าทางเอราวัณก็สิหักมันบ่มีเปลี่ยนทาง มานอกนั้นตาไปแกล้งว่าจีบได้มีผู้ใหม่แฟนบินเป็นคนสอนใจหักใจสลายกลายเป็นนายแน่เปลี่ยนตัวแสดงบทนางเอกให้เขาคนนั้นสตาร์ประกอบอย่างฉันคงบอกมีวันได้ขึ้นตำแหน่งสวมบทนางเอกแท้ๆชั่วคราวก็เชิญแสดงให้ฟ้ามากกันแกล้งใจแข็งแรงแย่ ไว้เย็นชา ให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจเป็นปันแบงยามให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจเป็นปันแบงแม่นาแกงก็ยามให้เจ้าชายนั่นหักเขาว่าอยากเบาความหักคำสองคำจะเพียงเท้าให้สนองเขาอายเป็นว่าพายคนแพ้กะสาหักว่าจางให้หัวใจน้องอยู่เยืน ดังเกินดังเกินขยับน้ำตาอยากให้หูบ้างแต่ชีว่ามันรักบ่ได้ ตัวไอ้บ่ฮู้แต่เราว่าหากันสักผู้อะไร เปลี่ยนไปแล้วความมันเอาคืนมาได้ คนที่ต้องไปบอกถนอมกันนี้ สุขีสุขีเด้ออายสุขีสุขีเด้ออายบ่ต้องสนใจเราสิตายกะสร้างตายกะสร้างเราสิตายกะสร้างตายตายกะสร้างเราสิตายกะสร้างฮักบ่จางต่อไอ้ผู้นั้นผู้นั้นไอ้ผู้นั้นผู้นั้นหอบไปแดงเจ้าพันขอเอราวันปันใจเป็นหนึ่งหอบที่คืนนี้มันบอกฉันไอ้คนใจดำต่างดำดำ สร้างทางได้ ผู้ใดปรบมือขอใบห่อนเด้อเลย ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะ
พี่น้อง
ขอบคุณนะ
เอียงอะลูก
เฮียแล้วเป็นบ่
เอาเดี๋ยวจังห ไปเอาสมุนไหนหรอก
อย่างคือบ่ใส่เกลือบัดนี้ก็ได้
โอ้เป็นเปล่า เอาที่หลังบอกกับพี่น้องบ้านเฮาน้องแพรวธิดาครับ
ค่ะ ก่อนอื่นแพรวธิดาหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเพียปูอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีสุขุมสุขคนค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีน้ำค่ะเด้อ
ครับพี่หลาตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเคยมาเที่ยวบุญสงปูจะเที่ยวบ่
บอกซื่อๆใหญ่หนูเบาเถอะ
เป็นยังไง
บ้านเพียปูเครื่องบ้านนี่เป็นผู้สาวเก่าหนูเมิดเด้
ปื้อ
มหาเล่นสาวบ้านเพียปูมีแต่คนงามๆในบ้านเพียปูนี่
จังหรือจังว่าผู้สาวเก่าเจ้าของผู้งามกันที่แม่
ผู้งามกับมีเมียได้เด้
ลูกหลานพี่น้องอำเภอไชยวานก็ว่าจะสิ
แอมแอม
อย่างล่ะ
ยังล่ะ
แอมใส่พระเอกโอ้นางเอก
วันนี้ไทยบ้านเพิ่นสูงมาหลายบ่ค่ะขอเสียงแน่ ที่จริงบ้านเพิ่นสูงเนี่ยเป็นคนมักมวนเด้อาย
ครับผม
แต่ว่าประจำหมอลำจ้าเทีย
แม่ที่หนีไปเบิ่งตะบัดอื่นแล้วมาพ้นสูง
เนาะ ก็เป็นจังสันเหรอ
เอามาเป็นอย่างดอกพี่น้องบัดเบี้ยปูจานกับว่าเบิ่งน้ำกันใดคือเก่านะครับพี่น้องอำเภอไชยวานฝากลูกฝากหลานนะครับถือว่าเป็นลูกหลานของพี่น้องเป็นความภูมิใจของอำเภอไชยวานด้วยน้องแพรวธิดาอยู่บ้านพ้นสูงมือนี้ออกมาหาพี่น้องจนว่าหอดตลอดสอดแจ้งพี่น้องสามารถถ่ายรูปได้แพรวอีหลา เลี้ยวไปทางผุ่นแหมเห็นพระเอกเข้าแหมรีบปอดรีบปอดอยู่
อยู่ทางไหนล่ะอายอ่ะ
เอาพระเอกเจมส์วัดนกพงศกรตอนนี้อยู่ช่วงไหนแล้วเนาะบัดนี้ เดี๋ยวมาหัวหน้าเขาไปเห็นพี่น้องบวกไม่บวกมือเอื่นเอาเพิ่นเด้อเจ้าของเจ้าของครับผม
คนหลายก็เลยแนมบ่เห็นค่ะ
เอาเป็นว่าในช่วงนี้เนาะน้องแพ้วห้องสิพาพี่น้องบัดเพียงปูพี่น้องจากหลายหม่องหลายบอลนะครับไปมวนกันต่อกันแล้วกันพี่น้องให้กำลังแรงใจกันว่าหอดวินาทีสุดท้ายกันแล้วกันครับ